ไปไหนมาถือ
สรุป
สัมภาษณ์ดู
สำรูป สรุป
เกิดอะไรขึ้น
มันไม่ใช่การทะเลาะวิวาทแต่มันคือเขาขี่รถมาชนคลอง <laughs> เขาขี่รถมาชนคลองแม่งแล้วมีรถตำรวจไปแล้วไหนบ่รถตำรวจอ่ะ แล้วมีคนมุงดูหลายสิบคนเลย ค่อยยานโรตีคนก็เลยอยู่ตรงใกล้ๆไม่รู้ว่าจะเกิดการตีกันหรือเปล่า แต่ว่า รถพยาบาลมาแล้วไม่รู้ว่าคุณประสบอุบัติเหตุเป็นไงบ้าง